คม ในที่สุดเราก็ช่วยเพื่อนได้สำเร็จนะ นายเห็นไหม แค่เราช่วยกัน ไฟแรงแค่ไหน เราก็ผ่านได้
ใช่เลย ฉันว่าเรื่องวันนี้สอนอย่างหนึ่งนะ เวลามีปัญหา อย่าคิดว่าเราสู้คนเดียว เราอยู่ข้างกันเสมอ
ใช่ นายจำไว้นะ ต่อให้ท้องฟ้ามืดแค่ไหน ถ้าเรายังมีความหวัง เราก็ยังบินต่อได้
งั้นวันนี้เราก็กลับบ้านพร้อมหัวใจที่กิ่งกว่าเดิมอีกหนึ่งขั้นแล้วนะ
ขอให้คนที่ฟังอยู่นะ อย่ากลัวปัญหา เพราะทุกคนมีปีกของตัวเองเหมือนกัน แค่กล้าบินต่อ ทุกอย่างจะผ่านไปได้
เอ่อ ฉันอยากถามอย่างหนึ่งนะ นายได้ดับไฟเพื่อนแล้วใช่ไหมอะครม
ใช่แล้ว ดับเรียบร้อย ทำไมละสัน
ก็ตอนบินกลับเมื่อกี้ ฉันได้กลิ่นข้าวปิ้งอ่ะ
เฮ้ย นายนี่แหละปิ้ง ขนยังไม่หายร้อนเลย
อ้าว มิน่าล่ะ ทำไมลมเย็นแล้วฉันยังร้อนอยู่
<laughs> งั้นถึงบ้านก่อนนะ เดี๋ยวฉันช่วยพัดให้
ไม่ต้องพัดหรอก ฉันขอกินข้าวก่อน เพราะตอนนี้ฉันหิวมากกว่าร้อนแล้ว